ส่องความเห็นชาวเน็ตศาลยกฟ้องคดี Forex-3D ดีเจแมน ใบเตย จากกรณีที่วันนี้ 26 ธนาคารค67 ศาลอาญาได้นัดอ่านคำพิพากษาในคดีแชร์ Forex-3D โดยล่าสุดมีรายงานแจ้งว่าศาลอาญาพิพากษายกฟ้องดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวาสนอพร้อมด้วยนายแดริวยังหุยสาเหตุพยานหลักฐานยังมีข้อน่าเคลือบแคลงสงสัยข้อสงสัยซึ่งวันนี้จะมีการปล่อยตัวดีเจแมนตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ทั้งนี้โลกออนไลน์ต่างแสดงความคิดเห็นมากมายทั้งให้กำลังใจและอื่นๆ อาทิ จับเขาไปติดคุกจะชดเชยยังไงตำรวจ เอาละฟ้องกลับเลย สรุปใครผิดหรือคนโดนโกงผิดเองที่ไปหลงเชื่อคนพวกนี้ และที่ผ่านๆมาไม่ทำงานเอาเงินที่ไหนมาโชว์รวย ติดคุกไปแล้วใครจะรับผิดชอบครับครอบครัวต้องแตกสลายใครจะรับผิดชอบ ดีใจด้วยครับ คนรวยรอดคุกคนจนติดตลอดโดดไป สรุปรอดทุกคน หมดเคราะห์ส่งท้ายปีเก่ายินดีด้วยนะดีเจแมนใบเตยหมดเคราะห์เสียที